ตัวใหญ่มากครับนี่ นี่ปลาเก๋านะครับห้าตัวครับนู่นครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเทียบเรือบ้านอากุ้งนะครับ กำลังจะไปยกใส่กันนะครับแล้วก็เอ่อไปเก็บอวนปูมาด้วยนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หมักสักขนาดไหนนะครับ รอชมพร้อมกันเลยนะครับ ปูใส่นะครับ ใส่ปลาขนาดเล็กนะครับ นี่ครับปลาลินห้าครับ ปลาลินห้านะครับนี่ครับ ปลาลินห้านะครับ หรือว่าปลาอังเกยนะครับ ได้ไหม วายแดงนะครับวายแดงนี่ครับวายแดงครับ วายแดงนะครับตัวนี้ครับวายแดงครับ วายแดงนะครับวายแดง ตัวนี้มาครับนี่ ล่ะ วายแดงครับพี่น้อง โอเคปะได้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 เดี๋ยวไปเสีย นี่ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าไซโลนะครับ ปลาเก๋า เอ่อปลาเก๋าดอกแดงนะครับ นี่ครับปลาเก๋าครับ สุดยอดมากครับวันนี้ครับนี่ เรามาต่อด้วยการเก็บอวนปูนะครับ ตัวเล็กมาแล้วนะครับตัวเล็กครับ นี่ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ เอ่อตัวที่สี่ครับ พอเริ่มเล็กก็มาเลยครับสี่ตัวครับห้าตัวครับนู่นครับมาแล้วครับ นี่ ปลาของอากุ้งนะครับ เคเคนะครับ นี่ครับ คนนี้ป้าผมเองครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ โควิดก็ไม่เกี่ยวนะครับ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ปลากระเบนนะครับปลากระเบนครับ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆครับนี่ครับ จัดไปครับจัดไป หลุมไม่แข้งไม่ต้องแคบก็ได้ครับ นี่ ห้อยก็มีนะครับห้อยอุ้น้ำครับ แต่ว่าเราเน้นปูนะครับวันนี้เราเน้นปูครับ เน้นปูมานะครับสดๆครับ มานาวกุ้งครับ นี่ ทีเดียวเอ่อ สามตัวครับ วันนี้ได้เยอะนะครับ เอ่อห้าตัวครับ นี่ อันนี้ปูไข่นะครับ เก็บกันไปเรื่อยๆนะครับ ปูมาวันนี้เยอะมากนะครับหลายตัวอยู่นะครับวันนี้ ปูมาต่างเพนะครับ มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว ปูมานะครับ ปูมาตัวเมียเพเลยนะครับวันนี้ เยอะนัก อันนี้มาโคสองตัวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ถึงลักที่ปักไว้เลยนะครับลักครับนี่ครับ เพราะว่าปะผมใช้ลักนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำมันตื้นนะครับต้องใช้ลัก ใช้ลักมันของว่านะครับ อืม วันนี้เยอะมากนะครับวันนี้ ได้ไหม มันท่ายากกันนะแบบว่าไม่กี่ย้อนใส่ตัวเดียว ใส่ไม่ยาก ก็มาเทียงแล้วกันนะเดี๋ยว ธรรมดา อย่างกี่หัวเลยบ้านนี้ อย่างซ่องหัวเลยนะครับ ซ่องหัวก็อวนปูซ่องซ้ายต่อกันนะครับ มาเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้ว สอง นี่เห็นไหม เยอะนัดวันนี้ สรุปวันนี้นะครับ ก็พอเพียงเท่านี้นะครับรอบบ้านก่อนนะครับพี่น้องวันนี้ถือว่าได้เยอะมากนะครับ ได้ยกใส่เอ่อลบดักปลาด้วยนะครับแล้วก็อวนปูด้วยนะครับ สวัสดีครับ